ครับ แถมยังมีการดูถูก คนที่ผมรู้จัก ทุกจังหวัด และมีการปั่นว่าจะเอาคนของผมเนี่ยเข้ามาเค้น ให้เข้าใจผิดปั่นเปิดฆ่ากันเองตาย คนของผมมีทุกภาคทุกจังหวัด รวมถึงที่หาดใหญ่นะครับ คนที่ผมรู้จัก ที่หาดใหญ่มีเยอะครับ ถ้าผมจำได้หาดใหญ่นั้นน่าจะมีค่ายอะไรบางอย่างเหมือนค่ายทหารนะครับ ค่ายเอ่อ มันจะอยู่ในหัวแต่ผมลืมครับ แล้วก็จะมีบิ๊กซี รอบนอกรอบนอกเหมือนรอบนอกเอ่อหาดใหญ่ นะครับ มีเยอะครับนะเหมือนจะติดมาเลเซียหรือเปล่า นะครับว่าจะเอาคนหาดใหญ่ คนของผมเนี่ย เข้ามาในตัวผมทำการเค้นปั่นให้เข้าใจผิดฆ่ากันเองตาย บอกว่าเป็นของเล่นใหม่ครับ อ้างว่าเป็นคนออกแบบระบบให้กับพระองค์ท่านในการสื่อสาร เฉพาะส่วนพระองค์ นะครับว่าจะดึงคนหาดใหญ่ ที่เป็นคนของผมที่ผมรู้จักเนี่ยไอ้อย่างนี้มันเมายกจังหวัดหรือเปล่าครับ เมายกจังหวัดหรือเปล่าเพราะจะเอาคนจังหวัดหาดใหญ่เนี่ย คนที่เกิดในจังหวัดหาดใหญ่เนี่ย เข้ามาในตัวผมทำการเค้นผมว่าพวกนี้ไร้เกียรติครับ ไร้เกียรติไร้ศักดิ์ศรี ไม่น่าไม่ละอายใจเลยครับ นี่ยังไม่เปิดถึงภาคเหนือนะครับ ยังไม่เปิดถึงภาคเหนือ นะครับ และก็ที่ขอนแก่น ที่หนองคาย ต่างๆภาคอีสานด้วย <coughs> นะ รวมถึงภาคกลาง ต่างๆพวกนี้มันปั่นเปิดทุกภาคครับ ปั่นเปิดคนที่ผมรู้จัก ทั้งภาคเหนือ ภาคอีสาน และภาคใต้ นะครับ แล้วก็ปั่นว่าผมนั่นมีภรรยาเยอะ ผมมีเยอะจริง ผมมีทุกภาคภาคเหนือภาคใต้ภาคอีสานและภาคกลาง นะครับ ผมมีทุกภาค นะมีทั้งแฟนผู้หญิงมีทั้งผู้ชาย โดนทั้งเอาและก็เอาเขา ผมพูดอย่างไม่อาย ถ้าคุณปั่นเปิดยันมีการมีเพศสัมพันธ์ ว่าผมนั้นมีภรรยาน้อยภาคเหนือคือใคร ผู้หญิงน่ะนะฮะ บางทีผมก็เอาเมียเขาก็ได้ นะแต่ผัวเขาไม่อยู่อย่างเงี้ยฮะผมก็เอา เมียเขาผมก็รัก ทั้งทั้งที่มีเมียหลวงอยู่แล้ว นะครับ ถ้าคุณปั่นเปิดขนาดนั้น ผมเปิดให้ นะครับว่าเมียผมเนี่ยภาคใต้เป็นใครภาคอีสานนี่เป็นใครภาคเหนือเป็นใครและภาคกลางเป็นใครเมียผู้หญิงก็ได้ ได้หมดมีลูกชายก็ได้หญิงก็